สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้มาพบกับคุณครูโสพลเจจันทร์ครับในรายวิชาทัศนศิลป์นะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นะครับสำหรับเนื้อหาในปีการศึกษานี้นะครับ พวกเราก็จะ เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของทัศนธาตุ นะครับ ทัศนธาตุ คืออะไรนะครับทัศนธาตุก็คือ องค์ประกอบของศิลปะนะครับหรือการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในหนึ่งชิ้นที่นักเรียนได้สร้างสรรค์ขึ้นมานั้นนะครับจะถูกประกอบไปด้วยทัศนธาตุต่างๆนะครับมารวมกันจนกลายเป็นผลงานศิลปะหนึ่งชิ้นนะครับมีอะไรบ้างนะครับทัศนธาตุจะประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือเรื่องของเส้น นะครับสองคือเรื่องของสี นะฮะสามคือเรื่องของรูปร่างและรูปทรงนะครับสี่ในเรื่องของพื้นผิวและห้าก็คือเรื่องของพื้นที่ว่างนะครับดังนั้น เส้นสีรูปร่างรูปทรงพื้นผิวและพื้นที่ว่างนะครับถูกนำมารวมกันจนกลายเป็นผลงานศิลปะหนึ่งชิ้นที่พวกเราทำขึ้นมานะเราเรียกว่าทัศนธาตุหรือ ทัศนธาตุก็คือส่วนสำคัญที่รวมกันเป็นรูปร่างของสิ่งทั้งหลายตามที่ตาเรามองเห็น นะครับก็หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่นำมารวมกันนะครับ ตามที่พวกเราได้มองเห็นไม่ว่าจะเป็น วัตถุ สิ่งของนะครับรวมทั้งผลงานศิลปะต่างๆก็จะประกอบไปด้วยทัศนธาตุต่างๆนะครับ ใน เรื่องแรกนะครับคุณครูจะขอเริ่มต้นจากในเรื่องของเส้นนะครับเส้นถือว่าเป็นพื้นฐานในการทำงานศิลปะทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการวาดภาพเรื่องของดีไซน์นะครับเรื่องของ เอ่อการเขียนการ์ตูนนะครับเส้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะเป็นพื้นฐานนะครับให้พวกเราได้ต่อยอดในระดับชั้นที่สูงขึ้น นะครับเส้น หมายถึงอะไรนะครับเดี๋ยวเรามารู้จักความหมายของเส้นกันก่อนนะครับเส้นก็คือ การเคลื่อนที่ของจุดไปในทิศทางที่กำหนด นะครับนั่นก็หมายความว่า เส้น เกิดจากจุดหลายๆจุดรวมกันจนกลายเป็นเส้น นะครับโดยการเอาจุดเล็กๆนี่แหละครับมาต่อกันเรื่อยๆนะครับไปในทิศทางที่พวกเราต้องการนะจนกลายเป็นเส้น เส้นจะถูกแบ่งออกเป็นสามประเภทดังนี้ครับหนึ่งก็คือเส้นที่ปรากฏใน ธรรมชาติ อ่าหมายถึง เส้นต่างๆที่ปรากฏในธรรมชาติครับเช่นเส้นของใบไม้ เส้นของลวดลายของสัตว์ป่านะครับเส้นของต้นไม้นะครับ รอยแตกระแหงของดินอันที่สองครับเส้นที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อม เส้นที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมก็คือเส้นที่เกิดขึ้นนะครับตามสิ่งแวดล้อมต่างๆเช่นเส้นของสะพานนะบางบางที สะพานโค้งนะก็จะเป็นเส้นโค้งๆเส้นของเสาไฟฟ้านะครับเส้นของหลังคาบ้านนะครับรวมถึงเส้นของ ลวดลายต่างๆที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมนะครับอันสุดท้ายก็คือเส้นที่ปรากฏในงานทัศนศิลป์หรืองานศิลปะนั่นเองนะครับซึ่งเส้นเหล่านี้ ก็จะถูกแบ่งออกเป็นประมาณ สองอย่างก็คือเส้นตรงกับเส้นโค้ง ในเส้นตรงกับเส้นโค้งตัวนี้เนี่ยนักเรียนครับนำมาพลิกแพลงนำมากลับกันซ้ายขวาบนล่างจนกลายเป็นเส้นที่มีความหลากหลาย ออกมาอีกนะครับทั้งหมดประมาณเจ็ดชนิดนะยกตัวอย่างเช่นหนึ่งเส้นตรง นะครับสอง เส้นเฉียง สาม เส้นนอน สี่ เส้นโค้ง ห้าเส้นคลื่น นะครับหกเส้นหยัก และสุดท้ายเจ็ดก็คือเส้นขดนะครับ ในเส้นเจ็ดประเภทนี้นะครับก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป นะครับอันดับแรกเลยครับเส้นตรงแนวตั้งนะครับเส้นตรงแนวตั้งเนี่ย ให้ความรู้สึกมั่นคงและก็แข็งแรง นะครับ เช่นเดียวกันกับเวลาที่ เราเห็นตึกนะครับเราเห็นตึกก่อนที่เขาจะสร้างตึกเขาจะต้องมีการตอกเสาเข็มนะฮะเสาเข็มเวลาที่เขาตอกไปก็จะกลายเป็นเส้นตรงนะเรามองเห็นเส้นตรง นะฮะอันที่สองครับเส้นเฉียงนะครับเส้นเฉียง เส้นเฉียง ให้ความรู้สึกไม่มั่นคงและไม่แข็งแรง นะครับอันที่สามก็คือเส้นนอนเส้นนอนจะให้ความรู้สึกสบายนะครับรู้สึกผ่อนคลาย นะครับ อันที่สี่ครับเส้นโค้งเส้นโค้งให้ความรู้สึกอ่อนโยนครับนะฮะอ่อนโยน นะอ่อนน้อมนะครับอันที่ห้าครับ เส้นหยัก เส้นหยักเนี่ยจะให้ความรู้สึกน่ากลัวนะครับเช่นเดียวกันกับเวลาที่เรียนนึกถึงฟันของปลาปิรันย่านะปลาปิรันย่าเนี่ยจะมีฟันที่มันเป็นเส้นหยักอยู่นะหรือ ใบเลื่อยนะครับใบเลื่อยก็จะเป็นเส้นหยักนะดังนั้นก็จะมีความน่ากลัวมีความแหลมคม นะครับ อันที่หกครับก็คือเส้นคลื่นนะครับเส้นคลื่นจะให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวครับนักเรียนครับนะพบเห็นได้จากอะไรเอ่ย พบเห็นได้จาก คลื่นทะเลนะครับมีความเคลื่อนไหวไม่อยู่นิ่งนะและอันสุดท้ายก็คือเส้น ขดนะเส้นขดก็คือให้ความรู้สึก สับสนมึนงง นะครับ เส้นขดเนี่ยนะครับจะปรากฏอยู่ใน เปลือกหอยทากนะครับก็จะมีการม้วนๆขดๆอยู่หรือบางครั้งเวลาที่พวกเรานั่งดูการ์ตูน นะเวลาที่ตัวการ์ตูนโดน โดนตีหัว นะครับตัวการ์ตูนนั้นก็จะมีดวงตาที่เป็นม้วนๆขดๆอยู่นะดังนั้น เส้นทั้งหมดเจ็ดชนิดที่คุณครูพูดมานะครับเมื่อเรานำมาประกอบในผลงานศิลปะหรือเรานำมา ต่อเติมนะครับเรานำมาต่อยอดนะครับก็จะกลายเป็นรูปร่างของสิ่งต่างๆนะครับ นะ นะฮะทีนี้สำหรับกิจกรรม ในวันนี้ของพวกเรานะครับก็คือการนำเส้นในงานทัศนศิลป์หรือการนำเส้นในงานศิลปะมาใช้ในการออกแบบรูปนะครับจนกลายเป็นผลงานศิลปะต่างๆนะฮะ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับกิจกรรมของพวกเรากันเลยครับ สำหรับ อุปกรณ์นะครับในการสร้างสรรค์งานศิลปะในวันนี้นะครับสำหรับกิจกรรมแรกของพวกเรานะครับก็จะมี หนึ่งก็คือดินสอครับสองก็คือปากกาตัดเส้นนะครับ สามก็คือปากกาเคมี นะครับอันดับแรกเลยครับนะครับคุณครูขออยู่ตรงนี้ออกก่อนนะ อ่ะทีนี้เรามาดู อันดับแรกเลยนะครับให้นักเรียนออกแบบโดยการใช้ดินสอในการร่างภาพนะโดยที่เราพวกเราไม่ต้องร่างแบบเข้มมากจนเกินไป นะครับ จะเป็นตัวการ์ตูนนะครับจะเป็นใบไม้หรือจะเป็นสิ่งต่างๆก็ได้จะเป็นรูปร่างรูปทรงก็ได้นะครับตามที่พวกเรา สนใจตามที่พวกเรา ชื่นชอบนะครับวันนี้คุณครูจะร่างภาพเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับคุณครูจะขอออกแบบเป็น ใบไม้คุณครูก็จะวาดเป็นรูปภาพใบไม้ขึ้นมานะครับ ร่างเบาๆก่อนนะครับอ่า เมื่อร่างภาพเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนใช้ปากกาตัดเส้นหัวใหญ่นะหรือเรียกว่าปากกาเคมีนี่แหละนะใช้ปากกาเคมีเนี่ยตัดเส้นลงไป นะให้มันเข้มๆนิดนึง นะครับ ในการตัดเส้นของพวกเรานะครับขอให้พวกเรากั้นหายใจเล็กน้อยเพื่อที่จะช่วยให้เส้นเนี่ย นะครับมันนิ่งขึ้นนะครับนักเรียนจะสังเกตว่า ถ้าหากว่านักเรียนกั้นหายใจเนี่ยเส้นจะนิ่งขึ้นนะครับและเวลาที่เราตัดเส้นสมาธิจะต้องอยู่ที่ ปลาย พู่กันหรือปลายดินสอของพวกเราเนี่ยนะฮะอยู่ตรงนั้น นะครับไม่วอกแวกนะครับไม่คุยกันกั้นหายใจเล็กน้อยครับเส้นจะได้สวยๆอ่าทีนี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวตัดเส้นขอบใหญ่นิดนึงมันจะได้เด่นๆ ตัดเส้นขอบนอกใหญ่ๆนิดนึงนะครับจะได้มีความโดดเด่น อ่า นะครับ อ่าทีนี้ พอคุณครูตัดเส้นเรียบร้อยแล้วครับต่อไปคุณครูก็จะใช้ ปากกาตัดเส้นหัวเล็กนะครับปากกาตัดเส้นหัวเล็กเนี่ยนะครับนักเรียนจะเห็นว่า ด้านบนตัวอย่างตัวนี้คุณครูจะเขียนเส้นเอาไว้นะครับอันดับที่หนึ่งก็คือเส้นตรงแนวตั้งนะครับอันนี้คือเส้นตรงแนวตั้งอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือเส้นเฉียงครับนะครับอันที่สามก็คือเส้น นอนอันที่สี่คือเส้นโค้งนะครับ อันที่ห้าก็คือเส้นหยักครับอันที่หกก็คือเส้นคลื่นนะครับ อันที่เจ็ดก็คือเส้นขด นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มงานกิจกรรมในวันนี้ครับ ทบทวนเนื้อหาการเรียนกันก่อนนะครับมีคำถามอยู่ว่า เส้นชนิดใดให้ความรู้สึก อ่อนโยนครับ เส้นชนิดใดให้ความรู้สึกอ่อนโยน นะฮะใครตอบได้นะครับใครตอบได้ตอบมาเลยครับผม เฉลยก็คือเส้นอะไรครับนักเรียน เส้นโค้งอ่าเส้นโค้งนะครับเส้นโค้งอ่าข้อที่สองครับ เส้นชนิดใดให้ความรู้สึก น่ากลัว เส้นชนิดใดครับให้ความรู้สึกน่ากลัว นะครับ เส้นที่ให้ความรู้สึกน่ากลัวก็คือเส้น หยักนะครับก็คือตัวนี้ครับเส้นหยักให้ความรู้สึกน่ากลัวนะครับนะอ่ะทีนี้เมื่อกี้เราก็ทบทวนไปแล้วนะครับสำหรับต่อไปครับเราจะนำเส้นทั้งหมดเจ็ดชนิด มาใส่ในผลงานของพวกเราก็คือใบไม้ตัวนี้ตามที่คุณครูได้ออกแบบเอาไว้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนลองดูที่ คุณครู กำหนดไว้นะครับนะนักเรียนนักเรียนลองดูที่ปากกาตัดเส้นของครูนะครับคุณครูจะเริ่มต้นจากช่องนี้ก่อนนะฮะนักเรียนจะสังเกตว่าใบไม้ตัวนี้จะมีช่องแต่ละช่องนะครับปรากฏอยู่นะครับดังนั้น ให้นักเรียนเนี่ยนำเส้นในงานทัศนศิลป์ก็คือเส้นตรงเส้นเฉียงเส้นนอนนะครับเส้นโค้งเส้นหยักเส้นคลื่นและก็เส้นขดเนี่ย มาเขียนลงในช่องแต่ละช่องโดยแต่ละช่อง สามารถ ประกอบไปด้วยหลากหลายเส้นได้ นะครับนะยกตัวอย่างเช่นเส้นนี้ช่องนี้ดูก่อนนะครับคุณครูจะเริ่มต้นจากเส้นโค้ง เวลานักเรียนเขียนเส้นขอให้พวกเราเนี่ย กั้นหายใจเล็กน้อยเขียนเส้นชนเส้นนะครับเส้นชนเส้น พยายามใส่ให้มันมีความหลากหลายอ่ะเมื่อกี้ใส่เส้นโค้งไปแล้วต่อไปคุณครูก็ใส่เส้นเฉียงดูบ้างอ่าใส่เส้น หยักบ้างอ่าใส่เส้นหยักลงไป นะครับตรงนี้ก็ใส่เส้นโค้งลงไป ใจเย็นๆนะครับค่อยๆเขียนนะครับใจเย็นๆนะใส่เส้นหยักลงไป จุดประสงค์ของเราในกิจกรรมนี้นะครับเพื่อให้นักเรียนมีสมาธิในการสร้างผลงานและมีความ คิดสร้างสรรค์ในการออกแบบลวดลายนะครับโดยการนำเส้นมาออกแบบนะครับเขียนลงไปเลยครับ เส้นชนเส้นค่อยๆขีดนะครับนักเรียนจะสังเกตว่าในแต่ละช่องของคุณครูเนี่ยนะครับเส้นจะไม่ห่างกันมาก เพราะถ้าเส้นห่างกันจนเกินไปเนี่ยจะทำให้งานเราดู ไม่ค่อยมีความสวยงาม ความสวยงามเกิดจากอะไรหนึ่งเกิดจากความสะอาดของผลงาน สองเกิดจากความมุ่งมั่นความมุ่งมั่นได้มาจากอะไรครับนั่นได้มาจากการขีดเส้นนี่แหละครับ นะอ่าเสร็จไปแล้วหนึ่งช่องนะครับ นะอ่ะคุณครูก็มาเริ่มช่องต่อไป นะครับเริ่มช่องต่อไป ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบ ทุกช่องที่พวกเราได้ออกแบบมานะครับค่อยๆขีดไป นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือผลงานที่เสร็จสมบูรณ์นะครับของคุณครูนะครับที่ทำเป็นตัวอย่างให้พวกเราได้ ศึกษา นะครับดังนั้น นักเรียนก็สามารถออกแบบตามที่นักเรียนสนใจตามที่นักเรียนชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการ์ตูนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างและรูปทรงอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมก็ได้นะครับหรือจะเป็นรูปอิสระก็ได้นะครับโดยให้พวกเราใช้เส้นในงานทัศนศิลป์นำมาออกแบบ นะครับดังนั้นกิจกรรมในวันนี้ครับคุณครูจะขอสรุปในเนื้อหาการเรียนในวันนี้นะครับก็คือ เส้น นะครับในงานทัศนศิลป์นะครับมีทั้งหมดเจ็ดประเภทหรือเจ็ดชนิดนะครับซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่งเส้นตรง ให้ความรู้สึกมั่นคงนะครับสองเส้นเฉียงให้ความรู้สึกไม่มั่นคง สามเส้นนอนให้ความรู้สึกสบาย สี่เส้นโค้งให้ความรู้สึก อ่อนโยนห้าเส้นหยักให้ความรู้สึกน่ากลัว หกเส้นคลื่นให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว เจ็ดเส้นขดให้ความรู้สึกสับสนมึนงง นะครับทั้งเจ็ดเส้นนี้นะครับเมื่อเรานำมา ต่อเติมนะครับนำมาวาดภาพก็จะกลายเป็นรูปภาพต่างๆที่พวกเราต้องการ นะครับสุดท้ายนี้ขอให้พวกเรามีความสุขกับการทำงานศิลปะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ